ที่นะครับวิธีรื้อนะครับสวิตช์ไฟตาไฟเลี้ยวไฟแตรนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีอีกตัวหนึ่งเนาะมันเสียแล้วนะผมนี่เนาะนะครับ จะเป็นตัวลูกยางซุปอยู่นี่ พี่น้องบ่ต้องยากครับตัวนี้มันเป็นตัวล็อกมีอยู่ล็อกเดียวนะครับพี่น้องมีอยู่ล็อกเดียวบ่ต้องย่านเคลื่อนเพราะว่ามันเป็นบักข้างในไว้เบิดนะครับ พี่น้องมาก็ใส่ไขควงครับพี่น้อง กิบนี้ออกมานะครับโดย ส่วนมากก็สิเป็นจิ้มข้างล่างเนาะพี่น้องเอาจิ้มออกมานะครับอันนี้ผมจิ้มออกมาแล้ว ก็สิเป็นจังซี่นะครับเป็นจังซี่พี่น้องก็ขยับนะครับมันเป็นบักนะครับเป็นล็อก ขยับขยับออกมาแล้วครับพี่น้องนี่บอล็อกมันนะครับ นี่ล็อกมัน นี่ล็อกมันเอาพี่น้องเนาะนะครับ หลังจากนี้แล้วครับมาหอดตัวสุดท้ายนี่ก็คือหมุนเกลียวซ้ายครับหมุนออกทางซ้ายนะครับหมุนซ้ายเด้อ นี่พี่น้องหมุนซ้ายนะครับหมุนออกมาเลยนะครับ หมุนออกมามันเป็นคือกันกับสวิตช์กุญแจครับสวิตช์กุญแจนี่คือกันนะพี่น้องเด้อ หมุนซ้ายครับหมุนซ้ายออกนะครับมันก็มีคือกันเป็นล็อก นะครับ นี่พี่น้องหมุนออกมาครับนี่หมุนออกมา ก็ถอดออกมาเลยครับบัดนี้ถอดออกมาระบบชุดไฟอยู่ในหันเวลาเราเปลี่ยนเขาก็ ซื้อเป็นชุดมามันสิเป็นปลั๊กเสียบแค่นั้นครับจบนะครับพี่น้องเนาะการถอดกุญแจง่ายๆสบายๆสไตล์สมบัติชัดทุกเฟรมสวัสดีครับ